สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ เรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงที่หนีออกจากกรงขังหลังจากการถูกลักพาตัว อแมนดา เบอร์รี่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในคลีฟแลนด์ โอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกา อแมนดา มีพ่อแม่ที่รักและเอ็นดูเธอ รวมถึงยังมีพี่สาวอีกหนึ่งคน ในคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันสาม อแมนดาในวัย สิบหก ปี หลังจากเลิกงานที่ร้านเบอร์เกอร์คิง แล้วก็กลับบ้าน ซึ่งในวันถัดไปจะเป็นวันครบรอบอายุ สิบเจ็ด ปีของเธอ เธอได้วางแผนไว้เรียบร้อยว่าจะฉลองวันเกิดกับครอบครัวยังไง เธอโทรศัพท์หาพี่สาว อยากให้พี่สาวช่วยมารับเธอ แต่ทว่าพี่สาวของเธอยังไม่เลิกงาน ดังนั้นเธอจึงต้องเดินทางกลับบ้านเอง อแมนดาเดินไปร้องเพลงไปบนถนน ทันใดนั้นก็ได้มีรถขับเข้ามา รถหยุดจอดลงข้างๆตัวเธอ พร้อมไขกระจกลงมา ซึ่งคนขับรถเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ชายคนนี้เป็นพ่อของเพื่อนร่วมชั้นประถมของอแมนดา ลูกชายของเขาทำงานที่เบอร์เกอร์คิงที่เดียวกับอแมนดา ดังนั้นถือได้ว่าอแมนดารู้จักผู้ชายคนนี้ เขาถามเธอว่า เธอจะกลับบ้านเหรอ จะให้ไปส่งไหม อแมนดาตอบตกลงด้วยความดีใจ จากนั้นเธอก็ขึ้นรถและได้ส่งข้อความถึงพี่สาวว่า ฉันกำลังนั่งรถของคนรู้จักกลับบ้านอยู่นะ นี่เป็นข้อความสุดท้ายที่เธอส่งถึงครอบครัวในช่วงเวลาสองทุ่มของคืนนั้น ตอนอยู่ในรถเขาได้ถามอแมนดาว่าเธออยากไปบ้านของเขาเพื่อเจอกับลูกสาวของเขาหรือไม่ อแมนดาคิดในใจก็ไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้มานานมากแล้ว ถ้าได้ไปเจอเพื่อนคนนี้ก็ดีนะ จะได้เชิญเธอมาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดด้วยเลย และเธอก็ได้ตอบตกลง อแมนดามาถึงบ้านของชายคนนั้น มันเป็นบ้านสองชั้น หลังจากเธอเข้าไปในบ้านยังไม่ทันตั้งตัว ก็ถูกชายคนนั้นบังคับพาเธอไปยังห้องเก็บเสื้อผ้าและทำการข่มขืน ไม่กี่วันถัดไปจากนั้น อแมนดาถูกขังไว้ในบ้านตลอด และในบ้านยังมีเด็กผู้หญิงอีกคนที่ถูกลักพาตัวมา เด็กผู้หญิงคนนี้ถูกขังมาเกือบปีแล้ว เธอชื่อว่ามิเชล ไนท์ มิเชล ไนท์ถูกลักพาตัวมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันสอง และในวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันสี่ ชายคนนั้นลักพาตัวจอร์จีน่า จีน่า ซึ่งเป็นเด็กหญิงคนที่สาม ตอนนั้นจีน่าอายุ สิบสี่ ปี ชายคนนั้นลักพาตัวเด็กหญิง สาม คนในลักษณะเดียวกัน ชายคนนี้ก็คือ เอเรียล แคสโต คนขับรถโรงเรียน เอเรียล แคสโต เขาเกิดที่เมืองเปอร์โตริโก เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พ่อแม่ของเขาหย่าร้างกันเมื่อเขายังเด็ก เอเรียลได้ติดตามแม่และพี่น้องของเขาย้ายไปที่คลีฟแลนด์ โอไฮโอ ซึ่งที่นี่ทำให้เขาพบกับเมอร์ดาภรรยาของเขา เอเรียลและเมอร์ดาได้แต่งงานกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หลังจากแต่งงานพวกเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านเลขที่ สองสองศูนย์เจ็ด หมู่บ้านเชอร์มัวร์อเวนิว ซึ่งเป็นบ้านสองชั้น พื้นที่บ้านมีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน มีห้องน้ำหนึ่งห้องและชั้นใต้ดิน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตร เอเรียลทำงานเป็นคนขับรถโรงเรียนมา ยี่สิบ ปีแล้ว ต่อมาเพราะเขาได้ใช้รถโรงเรียนไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจึงถูกโรงเรียนไล่ออก ถึงแม้ว่าเขาจะละเลยในหน้าที่การงาน แต่ในสายตาของเพื่อนและเพื่อนบ้าน เอเรียลเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่น และเขามีพรสวรรค์ด้านดนตรีเป็นอย่างมาก เขาเล่นดนตรีมาตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมต้นแล้ว และเขาก็ทำมันได้ดีมากด้วย บ่อยครั้งที่เขาจะเล่นดนตรีกับเพื่อนบ้านในสนามหญ้า ย่างบาร์บีคิวและทานแซนด์วิชกัน ดังนั้นทุกคนในชุมชนต่างก็รู้จักเขา แต่หลังจากปิดประตูบ้านแล้ว เอเรียลมีด้านมืดอีกมุมหนึ่ง ตามคำให้การของญาติๆเขา ตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่ ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปหมดเลย เอเรียลเริ่มใช้ความรุนแรงกับเมอร์ดา หลายครั้งที่ทุบตีจนกระดูกหักเลย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เอเรียลเคยถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว แต่ไม่ถูกพิพากษา ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เมอร์ดาก็ได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ พร้อมได้รับสิทธิ์ในการดูแลลูกทั้งสี่คนหลังจากภรรยาของเขาได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ เอเรียลเริ่มมองหาคนต่อไปที่เขาจะสามารถควบคุมได้ ดังนั้นในปี สองพันสอง เขาจึงได้ทำการลักพาตัวมิเชลไนท์ จากนั้น สอง ปีต่อมา เขาก็ได้ลักพาตัวอาแมนดาและจีน่ามาเพิ่มอีก ตอนที่เขาลักพาตัวมิเชลมานั้น ไม่ได้เป็นจุดสนใจของผู้คนมากนัก เนื่องจากความสัมพันธ์ของมิเชลกับครอบครัวไม่ดีเท่าไหร่ ที่ผ่านมาครอบครัวเธอกลับมองว่าเธอเป็นเด็กที่มีปัญหาขณะที่เธอหายตัวไปนั้น ครอบครัวเธอกลับคิดว่าเธอหนีออกจากบ้าน แต่หลังจากนั้นหนึ่งปีต่อมา การหายตัวไปของอาแมนดาและจีน่าได้รับความสนใจจากทุกคน ข่าวเกี่ยวกับการค้นหาอาแมนดาและจีน่าได้แผ่คลุมไปทั่วทุกพื้นที่ จนกระทั่งผ่านไปหลายปี ทุกคนต่างคิดว่าเด็กหญิงที่ถูกลักพาตัวได้ถูกขายทอดไปยังต่างประเทศแล้ว แต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าพวกเธอถูกขังอยู่ในบ้านของเพื่อนบ้าน ในเขตชุมชนเดียวกันนั่นเองและถูกกักขังมาเป็นเวลา สิบ ปี ในช่วงเวลา สิบ ปีนี้ ทั้งร่างกายและจิตใจของหญิงสาวทั้งสามคนได้รับการทรมานและควบคุมโดยเอเรียลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เริ่มแรกเขาได้ขังพวกเธอไว้ในห้องใต้ดิน แต่หลังจากที่เขาคิดว่าเขาสามารถควบคุมพวกเธอได้ ก็ได้ทำการย้ายพวกเธอไปที่ชั้นสอง ที่มี สาม ห้องนอน ห้องนอนละหนึ่งคน มือของทั้งสามคนถูกล่ามด้วยโซ่ ขอบเขตของพวกเธอมีเพียงพื้นที่ไม่กี่ตารางเมตรเท่านั้น เขาบังคับทารุณข่มขืนพวกเธอครั้งแล้วครั้งเล่าพร้อมขู่ว่าหากใครไม่เชื่อฟังเขาจะไม่ให้อาหารจะให้คนนั้นอดตายไปเลยทุกครั้งที่มีคนมาที่บ้านของเอเรียลเขาจะขู่เด็กหญิงทั้งสามคนว่าหากว่าพวกเธอกล้าที่จะส่งเสียงแม้แต่นิดเดียวพอเพื่อนของฉันกลับไปแล้วฉันจะฆ่าพวกเธอให้ตายเลยมีช่วงระยะเวลาหนึ่งริชซานเชสเพื่อนของเอเรียลได้มาที่บ้านของเขาเพื่อเล่นดนตรีกับเขาทุกสัปดาห์ทั้งสองคนยังได้ทำอาหารด้วยกันแต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าบ้านเอเรียลจะกักขังเด็กหญิงทั้งสามคนไว้ที่ชั้นสองริชได้พูดว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเขาได้ยินเสียงกระแทกดังมาจากชั้นบนแต่เอเรียลอธิบายกับเขาว่าได้เลี้ยงสุนัข สองสาม ตัวไว้ที่ชั้นบนในปี สองพันหก อแมนด้าหญิงสาวคนที่สองที่ถูกลักพาตัวมาได้ตั้งครรภ์โดยไม่คาดคิดเธอคิดว่าเอเรียลจะบังคับให้เธอทำแท้งเนื่องจากที่ผ่านมามิเชลถูกบังคับให้ทำแท้งถึงห้าครั้งแล้วแต่เธอไม่คิดเลยว่าเอเรียลจะให้เธอคลอดลูกออกมาในวันที่เธอปวดท้องคลอดเอเรียลไม่ได้พาเธอไปที่โรงพยาบาลเธอทำได้เพียงแค่คลอดลูกเองในอ่างอาบน้ำในห้องน้ำเท่านั้นซึ่งมิเชลมาช่วยเธออยู่ข้างๆโชคดีมากคือเด็กที่เกิดมามีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กผู้หญิงอแมนด้าได้ตั้งชื่อให้เธอว่าจอยลินเอเรียลดูเหมือนจะรักลูกสาวคนนี้มากเริ่มแรกจอยลินอยู่ได้แค่ในห้องของอแมนด้าไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ต่อมาเด็กน้อยเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆตามวัยมีความอยากออกจากห้องมากขึ้นเรื่อยๆเอเรียลเริ่มจะพาเธอไปเดินเล่นที่สนามหญ้าส่วนอแมนด้ายังคงถูกล่ามโซ่ไว้เช่นเดิมจอยลินมักจะถามเอเรียลว่าทำไมแม่ถึงต้องโดนล่ามโซ่ไว้คะเวลาผ่านไปในวันหนึ่งเอเรียลก็ได้คลายโซ่ให้อแมนดาในวันที่ หก พฤษภาคมปี สองพันสิบสาม จอยลินลูกสาววัยหกขวบเดินจากชั้นหนึ่งไปยังชั้นสองของห้องอแมนดาพูดกับอแมนดาว่าแม่คะไม่เห็นรถพ่อแล้วอแมนดารีบมองออกไปด้านนอกจากห้องบนชั้นสองไม่เห็นรถของเอเรียลในบริเวณสนามหญ้าเลยเขาไม่ได้อยู่บ้านจริงๆด้วยและประตูห้องของเธอไม่ได้ถูกล็อกเธอตระหนักทันทีว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่จะหลบหนีเธอรีบวิ่งออกจากห้องวิ่งมาถึงชั้นหนึ่งประตูหน้าบ้านเป็นบานกระจกถูกล่ามไว้ด้วยโซ่ตรงประตูเหลือเพียงช่องว่างเล็กน้อยเท่านั้นโดยความปรารถนาแรงกล้าที่จะเอาชีวิตรอดทำให้เธอวิ่งชนประตูซ้ำแล้วซ้ำเล่าและตะโกนเสียงดังว่าฉันคืออแมนดาเบอร์รี่ใครก็ได้ช่วยฉันทีอแมนดาได้ส่งเสียงที่ดังมากจนเพื่อนบ้านต่างได้ยินเสียงของเธอรวมถึงเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามชาลแรมซี่ซึ่งตอนนั้นชาลกำลังนั่งกินแมคโดนัลด์อยู่ในบ้านของเขาพอเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือเขานึกในใจครอบครัวไหนได้ทะเลาะกันอยู่นะเขาจึงรีบออกมานอกบ้านทันทีแล้ววิ่งไปฝั่งตรงข้ามแล้วกระแทกประตูเปิดจากด้านนอกต่อไปเราลองมาฟังชาลให้สัมภาษณ์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาได้อธิบายถึงเหตุการณ์ทั้งหมดว่า
I uh, come outside. I see this girl going nuts, trying to get out of a house. So we kick, kick the bottom, and she comes out with the little girl, and she says, call nine one one. My name is Amanda Berry. See, the girl Amanda told the police, I ain't just the only ones. It's some more girls up in that house. So they went up there. And like I say, my neighbor, uh, you, you got you got the, some big testicles to pull this off, bro, 'cause we see this dude every day. So he's somebody that you look and you look away 'cause he's not doing nothing but the, the average stuff.
หลังจากที่เขาพังประตูเข้าไป อแมนดาได้อุ้มลูกสาวไว้ในขณะที่วิ่งออกมา และได้ยืมโทรศัพท์มือถือของชาลเพื่อโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง จากนั้นใน สอง นาทีครึ่งต่อมา ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ อแมนดาได้บอกพวกเขาว่ายังมีหญิงสาวอีกสองคน ถูกขังไว้ในบ้านของเอเรียล ตำรวจได้ขึ้นไปที่ชั้นสองทันที เปิดประตูห้องที่ถูกล็อกอีกห้องหนึ่ง คนที่ถูกขังอยู่ด้านในคือมิเชล หลังจากนั้นไม่กี่วินาที หญิงสาวคนหนึ่งก็ได้เดินออกมาจากอีกห้องหนึ่ง ตำรวจถามเธอว่าคุณชื่ออะไร หญิงสาวคนนั้นตอบว่าฉันชื่อจอร์จีน่า จีน่า หลังจากที่ช่วยชีวิตหญิงสาวทั้งสามคนออกมาแล้ว ตามคำให้การของพวกเธอ ตำรวจได้ทำการจับกุมเอเรียลทันทีบนถนนแห่งหนึ่ง พวกเขาได้ตามหาหญิงสาวทั้งสามคนที่หายตัวไปสิบกว่าปีเจอแล้ว ในขณะที่คนทั้งเมืองต่างยินดีกับเรื่องนี้ ทางตำรวจก็ได้แถลงข่าวในทันที
Prayers have finally been answered. The nightmare is over.
หลังทำการจับกุมแล้ว เอเรียลถูกตั้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราสามกระทง และข้อหาการลักพาตัวสี่กระทง ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันสิบสาม การพิจารณาคดีของเอเรียลก็ได้เริ่มขึ้นในชั้นศาล เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ปีศาจ เขาเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
A monster, and I'm not a monster. I'm sick.
แต่ในที่สุดเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตและจำคุก หนึ่งพัน ปี แต่ในวันที่ สาม กันยายน ปี สองพันสิบสาม เอเรียลแขวนคอฆ่าตัวตายในเรือนจำ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวถูกเปิดเผย คำถามที่หญิงสาวทั้งสามคนถูกถามบ่อยที่สุดก็คือ ทำไม สิบ ปีที่ผ่านมา พวกเธอไม่คิดจะหนีเลยเหรอ เหตุผลหลักคือพวกเธอต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เอเรียลทำให้พวกเธอรู้สึกกลัว เขามักจะพูดกับเธอบ่อยๆว่า ถ้าเธอกล้าที่จะหลบหนี ฉันจะฆ่าเธอให้ตาย และถ้าเธอเชื่อฟังฉัน พวกเธอก็จะได้มีชีวิตที่ดี จากนั้นพวกเธอจึงเริ่มเชื่อฟังเขา เริ่มแรกที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเอเรียล และหลังจากที่อแมนดารู้ข่าวแม่ของเธอเสียชีวิต จนทำให้ได้คุยความในใจกับเอเรียล ระหว่างผู้ถูกลักพาตัวและผู้ลักพาตัว ซึ่งให้เกิดความสัมพันธ์บางอย่าง ซึ่งทางจิตวิทยาเรียกมันว่า Stockholm Syndrome และความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่อยู่กับเอเรียล เพื่อจะไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดมากเกินไป จึงทำให้หญิงสาวเหล่านั้นสร้างกลไกทางจิตวิทยาขึ้นมา ซึ่งเรียกว่า dissociation dissociation หมายถึงการแยกตัวออก หรือการแยกส่วน อาจจะใช้คำว่าเป็นการดึงตัวเองออกมาน่าจะตรงกว่า ในช่วงเวลาที่พวกเธอถูกข่มขืน พวกเธอจะแสร้งทำเป็นว่าพวกเธอไม่ใช่ผู้ถูกกระทำ พวกเธอเป็นเพียงแค่ผู้ชม นี่เป็นอาการอย่างหนึ่งของการถูกลักพาตัว หรือทักษะในการรับมืออย่างหนึ่งเมื่อถูกข่มขืน หลังจากที่หญิงสาวทั้งสามได้รับอิสรภาพกลับคืนมา อแมนดาและจีน่าได้ตีพิมพ์หนังสือด้วยกัน และมิเชลตีพิมพ์หนังสือคนเดียว เป็นการเขียนเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่มีรายละเอียดหลายอย่างที่แตกต่างกัน หลังจากที่ทั้งสามคนได้รับอิสรภาพ ต้องทำการเรียนรู้กับการใช้ชีวิตตามปกติ หลังจากที่มีความสัมพันธ์แบบวิปริตมานานเป็นสิบปี จากนี้ไปจะมีวิธีการเริ่มต้นกับความสัมพันธ์แบบปกติยังไง นี่คือสิ่งที่หญิงสาวทั้งสามคนกำลังพยายามเรียนรู้ ตอนนี้พวกเธอได้รับอิสรภาพแล้ว และพวกเธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนใหม่ในชีวิตของตัวเอง มิเชลได้ทำการเปลี่ยนชื่อและแต่งงาน อแมนดามุ่งมั่นที่จะสร้างความตื่นตัวให้ทุกคนตระหนักถึงเรื่องคนสูญหาย ส่วนจีน่าทำงานในแผนกระบบเตือนภัยฉุกเฉินของบริษัทแอมเบอร์เพื่อช่วยค้นหาผู้ที่สูญหายวันนี้ขอจบเรื่องที่เล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะระมัดระวังตัวและดูแลตัวเองให้ดี ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ